สวัสดีครับที่นี่บริษัทแสงประไพนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปไม้สักประสาน และไม้สักโครงจ๊อยรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับไม้สักนะครับ วันนี้ทางเรานำเสนอนะครับโต๊ะรูปแบบต่างๆนะครับ ขนาดต่างๆด้วยนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางผมนะครับจะทำเป็น แบบแต่ละอย่างและโพสต์เป็นรูปลงไปให้นะครับ ทำเป็นรูปลงไปให้เพื่อความสะดวกนะครับแล้วก็สามารถโทรติดต่อผ่านแอดมินได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ บริษัทแสงประไพ อยู่อำเภอ ลาดหลุมแก้วนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ อันนี้เราจะไวๆให้มาชมกันนะครับ จะมีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ นะครับมีหลายแบบหลายสไตล์จะเป็น แบบนี้ก็เป็นหน้าท็อปโต๊ะก็มีนะครับตัวนี้ก็เตรียมตัวนะครับ จัดส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้คุณลูกค้าก็จะมารับนะครับผม โอเคนะครับผู้ที่สนใจไม้สักประสานท็อปโต๊ะนะครับต่างๆสามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่ออีกครั้ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ